อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ โรตี อ่า อะไรนะ เค้ก อะไร โรตีอะไรนะของหนู
ไข่ ไข่กล้วย
ไข่กล้วยหอม
ใช่
นะครับ กับผมกับสลัดทูน่า เจ้านี้อร่อยมากแล้วเขาใช้ของดีมากใช้ของมีคุณภาพมากนะครับ เนยถั่วของเขาอย่างเงี้ยช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับมียี่ห้อด้วยนะครับ เรามาชิมกันนะครับ นี่ครับอันนี้สลัดทูน่านะครับ ก็ อ๋อเนาะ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 มดคำซีว่าวโอ้ยเนาะ เนาะ อืมไม่แซ่บ เยี่ยมครับ มาลองมาลอง กล้วยหอม
ชีสเยิ้มๆค่ะ ไข่แน่นๆ กล้วย
อืม
เน้นๆ
ดูนะครับ
อ้ายอาปากกว้างหลายสวอสวอ
อื ม แซ่บ ไปแล้ว
บ๊ายบาย